ถ้าพูดถึง Squid Game ซีซั่นสอง หลายคนอาจจำตัวหลักได้ แต่มีผู้เล่นคนหนึ่ง ที่ไม่มีชื่อไม่มีอดีตไม่มีใครพูดถึง แต่การตายของเธอ คือคำอธิบายของเกมนี้ได้ชัดที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึง ผู้เล่นหมายเลข หนึ่งหกสาม ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คือใคร ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม เป็นผู้เล่นหญิงหนึ่งใน Squid Game ซีซั่นสอง เธอไม่ใช่ตัวละครเด่น ไม่มีซีนดราม่าใหญ่ ไม่มีฉากเล่าชีวิตในอดีต แต่สิ่งสำคัญคือ เธออยู่รอดมาได้หลายเกม ซึ่งใน Squid Game การอยู่รอดได้เกินครึ่งทาง หมายความว่า เธอไม่ใช่คนอ่อนแอ ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไม่ได้โง่แต่ก็ไม่ใช่คนดี ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นคนใจร้าย แต่ก็ไม่ใช่คนเสียสละ เธอคือ คนธรรมดาที่อยากรอด ไม่ช่วยใครเกินจำเป็น ไม่กล้าเป็นฮีโร่ แต่ก็ไม่เหยียบคนอื่นเพื่อขึ้นไป นี่แหละคือจุดที่ Squid Game ต้องการ ตัวแทนของผู้เล่นส่วนใหญ่ การโหวตโอเล่นต่อทั้งที่รู้ว่าจะมีคนตาย หนึ่งในการตัดสินใจสำคัญของผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คือ การโหวตให้เล่นต่อ ทั้งที่เธอเห็นแล้วว่า เกมนี้ฆ่าคนจริง ไม่มีทางถอย ไม่มีความยุติธรรม แต่เธอก็ยังเลือกโอ เบื้องลึกคืออะไร ไม่ใช่เพราะเธอโหด แต่เพราะชีวิตข้างนอกอาจโหดไม่แพ้ในเกม ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม กับสภาพจิตใจในเกม ยิ่งเกมผ่านไป ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยิ่งเงียบลง เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย แต่ความเงียบนั้นคือความกดดันที่สะสม Squid Game ไม่ได้ฆ่าคนด้วยปืนอย่างเดียว แต่มันฆ่าด้วย ความเครียด ความกลัว และความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที ฉากตายในเกม Jump Rope เกม Jump Rope คือเกมที่ต้องใช้ สมาธิ การควบคุมร่างกาย และจังหวะ ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม พลาด เธอสะดุด เสียสมดุล และตกลงไป เบื้องลึกของฉากนี้คืออะไร เกมนี้ไม่ได้ฆ่าคนที่อ่อนแอ แต่มันฆ่าคนที่พลาดเพียงครั้งเดียว และ Squid Game ไม่เคยให้โอกาสแก้ตัว ความหมายขององค์การตายของผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ผู้เล่น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไม่ได้ตายแบบยิ่งใหญ่ ไม่มีใครร้องไห้ให้ ไม่มีใครจำชื่อได้ และนั่นคือสิ่งที่ผู้กำกับตั้งใจ เพราะ Squid Game ต้องการบอกว่า คนส่วนใหญ่ในเกมนี้ จะตายแบบไม่มีใครจดจำ สรุป ผู้เล่น หนึ่งร้อย หกสิบสาม อาจไม่ใช่ตัวละครที่คนรัก แต่เธอคือกระจกสะท้อนผู้เล่นทุกคน ในเกมนี้ ไม่ต้องโง่ ไม่ต้องเลว แค่พลาดครั้งเดียว ก็ไม่มีวันกลับมา